สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิด vlog ค่ะ Skawduan กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยากกินส้มตำนะคะ จะพาทุกคนไปกินส้มตำกันค่ะ แต่ว่าไม่รู้ร้านไหนนะคะแต่ส้มตำนะ เป็นสิ่งที่แบบชอบมาก เป็นอาหารเด็ดเลย ซึ่งกว่าจะได้เจอร้านที่แบบว่า ลาวจริงๆอ่ะ มันหายากทุกคน ฉะนั้นเนี่ยการผจญภัยสำหรับส้มตำเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับดิฉันมาก เพราะว่ามันเหมือนว่าเราต้องลุ้นนะ ว่าร้านนี้อ่ะมันจะเป็นยังไง
ให้คุกกี้ทำนายการ
แล้ววันนี้เราก็จะไปลุ้นอีกว่าเราจะเจอร้านเด็ดอีกหรือเปล่า แต่มีหลายครั้งนะที่กินแล้วเราก็ดีใจ หลายครั้งก็กินแล้วก็เฟลก็มี เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเฟลหรือว่าดีใจค่ะ รอติดตาม <laughs> ถึงแล้วค่ะ
ก็ช่วง Talk Talk ในวันนี้นะคะ ก็มากันที่คอหมูย่างก่อนเลย เด้งๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย juicy ฉ่ำมากนะคะ ก็มีรสชาติที่ถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงนะคะ <laughs> ก็อร่อยดีค่ะร้านนี้เป็นส้มตำที่รสชาติเหมือนส้มตำนะคะ เป็นร้านที่เหมาะกับบรรยากาศของการมากินแล้วมาเม้าท์มอย เพลงเขาได้ฟีลมากจริงๆทำให้เรายิ่งอินไปกับอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะรู้สึกถึงกลิ่นอาย ไม่ใช่แค่รสชาติที่อยู่ในปาก แต่มันเป็นกลิ่นที่เข้ามาทั้งในจมูกและในจิตใจและในสมองและหูของเรานะคะ ได้ฟีลอะคิดถึงบ้านนะคะ ก็มาได้นะคะ ชาวอีสานนะคะ ค่ะ ก็จบช่วง Talk Talk ของเราไปแล้วนะคะ เพราะว่าหมดเวลาแล้วค่ะ เราต้อง อ้าว ยังไม่หมดนี่ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอจบรายการ Talk Talk by Skawduan เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ มีคนเลี้ยงส้มตำ ไปเดี๋ยวเดินไปไหนคะ
มุมนี้ค่ะมุมนี้สวยกว่า
ต่อไป อุ้ย เห็นไหมล่ะ
สะดุด
โอ้แล้วค่ะ แต่กินข้าวต้องกิน หวาน เดี๋ยวหาหวานหวานกินค่ะ
It was at this moment that he knew.
อืม อืม อืม
Happy ไหมครับ
Happy ก็สำหรับวันนี้นะคะที่เราได้ไปกินส้มตำกันมา ให้แปดคะแนนนะคะ
ถือว่านี่คือเยอะมากนะ เพราะว่าถ้าเรากินแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันก็จะได้แค่ห้าแค่หก
ณซอยสามสิบเก้านะคะ ก็มาลองได้แถวๆนั้นแหละ ไม่บอกว่าร้านไหนหรอก ภาพรวมวันนี้ ให้เก้าเหมือนกัน ภาพรวมชีวิตวันนี้ ให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบค่ะ เพราะว่ามี Skawduan
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้คนดูคอมเมนต์มานะคะว่าให้เรากี่คะแนนเต็มสิบนี่
สวัสดีค่ะ เนื่องจากนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์นะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะเล่นกิจกรรมในวันวาเลนไทน์กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็เกมเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ดิฉันเนี่ยจะไปโยนคำถามค่ะ โยนนู่นโยนนี่เนี่ย แต่ว่า พอยต์หลักเลยคือเพื่อนจะต้องพูดคำว่ารักออกมาให้ได้นะคะ
โอ้ร้อนมากเลย ก็จะทำให้คุณเพื่อนเนี่ยพูดคำว่ารักให้ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราเจออีกสองคนละที่อยู่ตรงนี้นะคะ
คือเขาก็ขยันขันแข็งซะด้วยสิ เขาก็เต้นกันอยู่
เปิดให้หน่อยดิ เขาไม่สนใจเราเลย เขาเต้นอยู่เศร้าอะอกหัก
อกหักอะ
ในวันวาเลนไทน์พวกคุณจะทำอะไรกันคะ
พวกคุณ พวกคุณจะทำอะไรกันในวันวาเลนไทน์ แล้ว จากใคร แล้ววันวาเลนไทน์มันเป็นวันสำคัญยังไง Yes เอ้าทำไมรู้ ขอบคุณมาก สำเร็จค่ะ โอ้ เรานี่มันเยี่ยมยอดจริง
หรือคำมันง่ายวะ
มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> แต่ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ดิฉันจะทำได้ สวัสดีค่ะ คุณโรเชล
สวัสดีค่ะคุณ Skawduan
คือดิฉันเนี่ยมีคำถามค่ะ
Yes sir.
ว่าคือในวันวาเลนไทน์เนี่ย เราจะทำอะไรเพื่อให้ใครคะ
Um well ก็มีนัดทานข้าวนะคะ ซื้อของให้เพื่อนนะคะ
ค่ะ
A little get together,
อือหือ
a little Valentine's dinner ก็เหมือนที่หลายคนก็น่าจะ
อือหือ
celebrate แบบนี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อออกไปทานข้าวกับคนที่เราเอ่อรัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนหรือครอบครัว you know uh, celebrate with whoever กับใครก็ได้นะคะ Yes sir, so I'm celebrating dinner.
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำเร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Skawduan Vlog นะคะ
คุณจะทำอะไรคะในวันวาเลนไทน์
ในวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่มีอะไรไปนอกจากการที่เราจะต้องไปแก้ชงกับคุณย้งทรงยศสุขมากอนันต์ในตอนเช้า นี่คือวันวาเลนไทน์ของพวกเราทุกคนนะคะ ในบริษัท TADA Entertainment
ใช่ค่ะ
กับแก๊งบ้านเรา แล้วเราจะไปสวีทกับใครก็เรื่องของเราแล้ว
อ่า
ใช่
แล้วเราจะสวีทกับใครคะ
กลับบ้านไปเหรอคะ นอนดีกว่าค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามาก ตื่นเช้าหลายวันละ
ก็มีอีกนะ เผากระดาษตอนเที่ยงคืนถึงตีสามถึงตีสี่อีก
อือฮึ อ่า
เพราะว่าต้องรอกินของไหว้
เลียวจัดอะ
ไม่มีอะไร
แล้วสรุปแล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นวันอะไรอะคะ
วันวาเลนไทน์นี้ก็เป็นวันที่เราจะได้เฉลิมฉลองกับคนที่เรารักนะคะ ซึ่งก็คือพี่ย้งทรงยศสุมานะแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ใน TADA Entertainment รวมถึงเพื่อนๆทุกคนร่วมค่ายนะคะ ซึ่งเป็นวาเลนไทน์ที่ดีมาก เราจะได้แบบทำบุญร่วมกัน แล้วเราจะได้แก้ชงไปด้วยกัน
ค่ะ จบสวยงามมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นแล้วเนี่ยอยากไปแก้ชง
ภารกิจ ค่ะ ภารกิจสำเร็จนะคะ ง่ายๆมาก ภารกิจคือให้พูดคำว่ารัก
รักค่ะ
ขอบคุณค่ะ